แล้วเขามานี่ได้อย่างไร
กำลังคิดอยู่เนี่ยว่าไม่ทำเดียวอะพี่ไม่ทำพี่ไม่โดนเลย
ช่วงนี้บางเขาติดลม
เป่าอะไรหนุ่ม
95ครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง
ว่าไง
อันนี้คือความเห็นส่วน
รีแลก
ความเห็นส่วนตัวนะ
ว่าไป
คือ3 วันเนี้ยผมค้ากระสุนใช่ป่ะผมเจอเบฟอะวิ่งค้าของทั้งวันเลย
ครับผม
แต่มันคือมันก็หอมชุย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 อย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่าเป็นของที่ติด100%แต่ว่า มันมีช่วงหนึ่งที่ เบฟบอกว่าครับกระสุน แต่ว่าเบฟบอกวันเนี้ยผมเจอเบฟผมก็ถามเบฟว่าเฮ้ยได้ปืนยังอะไรอย่างเงี้ยแซวๆเล่นเบฟบอกยังไม่ได้ ทีเนี้ยผมมาเจอคอนเนอร์หน้ากระดาษเขียวผมก็เลยขอดูตัวคอนเนอร์มัน
อ่าฮะ
ไอคอนเนอร์ก็บอกยังไม่ได้พี่นี่นั่นอะไรอย่างงี้ผมก็เลยขอดูกันมันก็ไม่มีแต่ปัญหาคือ2-3 วันเนี้ยผมเห็นเขารับทองกันเหล็กเว้ยแล้ววันเนี้ยผมเห็นไอ้โชคกับคนรับซัฟเฟอร์
พี่เห็นเว็บรับซัฟเฟอร์อยู่
ใช่ปะ
แล้วก็
ดีไปว่ามีแหละง่ายๆมีอยู่
ขวดยาสภาบอกยังไม่มีนะ ยังไม่เสร็จ
โอเค
ประมาณนี้ครับ
มันตีไปเลยพี่ว่ามี
ตีไปเลยว่ามีง่ายๆเลย
ตีไปเลยว่ามีแต่เขาหมก
ลุ้นว่ากี่กระบอกแค่นึง
ใช่ลุ้นเอา
ตามไม่ได้จะผมบางทีบอกเขาสู้ไอ้เหี้ย
กระสุนเมย์667ประมาณ600กว่านัดอะ650 660ประมาณนี้ครับ แบ่งได้4 คนคนละ150นัด25แม็ก สำรองไว้12แม็ก โอเคไหม
เยี่ยม
เสียค่าทำของไปทั้งหมดผมเขียนมาให้ดักฉันแล้วตีเป็นเงิน1.8 ล้านเกือบ1.9 ล้าน
โอเค <coughs> จุกเฮี้ย
ยังครับเพิ่มได้นะยังให้ครับเพิ่มไหม
เก็บเงินแก๊ง10 วันก็ได้แล้ว
คิดว่าเก็บเงินแก๊งได้คืน
ทุกคนครับขอพูดหน่อยไปสภากันครับบอสทักมาถามว่า บ่าย 3มันจะเปื่อยไปไหมเขาเลยอยากคุยเรื่องเวลากับเราหน่อย
เอาไปดีไปงั้นไปสภาก่อนได้ปะ
เริ่มเลยดิกูอยู่แล้วอ่ะ
ประชุมแก๊ง
ไม่ก็เดี๋ยวไปคุยกันเดี๋ยวไปคุยไป
คุยที่นู่นเลย
รถสี่ป่ะ
มืดพรุ่งนี้ต้องมาไวนะน้อง
ได้ครับ
ดีมาก
ไอ้ทำไหนวะ
นี่อยู่นี่
เอารถสี่ไปดิ ไอ้เกมรถสี่ป่ะ เอารถสี่ไปดิป่ะ
เดี๋ยวว่างใช่ไหม
บอสถามมาบอกว่ากลัวเปื่อยบ่าย 3ก็เลยอยาก
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ไปคุยนู่นไปคุยนู่น
ประภา
ประภา
แพทเหรอ
เฮ้ย คิดถึงเหรอ
ไม่สบายกูชอบเสียงไวจัด
ใครพูดชื่อ
ไปเฮ้ยใจเย็นครับบังนั่นดาราหมายถึงดารา
ไม่กูชอบเสียงมันเวลาพูดคำว่าไม่สบายอ่ะ
เนี่ยเดือดง่ายด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับใครเพิ่งมาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับจะ300,000 follow แล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไอ้เหี้ย follow ใน Nimo แม่งเท่ากับ follow ในไอ้นี่เลยเกือบเท่าใน YouTube เลยเวนไม่ถึง300,000ทั้งคู่
ครับ
เอามึงอยู่เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหแล้วไม่ตอบข้อความ
เอาดีครับนะก็เห็นพอดีเห็นโทนี่บอกว่าน้าเรียกมาคุยเรื่องเวลาก็เลยเดี๋ยวพามาหมดเลยมาคุยด้วยกันทีเดียว
ปัญหามันเยอะปัญหามันเยอะกูเลยคิดว่าเดี๋ยวตอนนั้นเนี่ยคำขาดก็คือคำขาดแล้วไม่ต้องให้แม่งคุยกันเองละ
ครับผมนาว่าไงก็
คำสั่งจากข้างบนมาเลย
ไอ้เฮียนัดกันไปมัน ช่องว่างแม่งเยอะเกิน เดี๋ยวนัดให้แม่งเลยดีกว่าแต่ปัญหาคือตอนเนี้ย กำลังคิดอยู่เนี่ยกำลังคิดอยู่เนี่ยกำลังจะลบข้อความเนี่ยแป๊บนึงลบก่อนแล้วกัน
ลบก่อนก็ได้ครับ
แล้วลบไงอ่ะ โอเค
เออ พี่เปลี่ยนชุดทำไมเนี่ย หรอพี่หยน เปลี่ยนชุดทำไมอ่ะ
เปลี่ยนชุดเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันตีแล้วไงพี่เผื่อว่าพรุ่งนี้มามันจะพร้อมเลย
โอเคโอเคเปลี่ยน
กำลังจะดูว่า จะปล่อยแม่งเลยทุ่มหนึ่งแล้วไม่ต้องให้แม่งนัดกัน แล้วก็บีบให้มันเล่นใน พื้นที่ที่เรากำหนด
บังคับเล่นในพื้นที่ที่กำหนดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเล่นเมืองช่วงล่างมัน เล่นแบบ เล่นเหลี่ยมอะเหลี่ยมแอบเกินไป
เหลี่ยมแอบ
ไม่มันไม่มันเหมือนมันไม่เฟี้ยวเหมือนคู่มึงอะ
อ๋อครับ
คือกูกำลังรู้สึกว่ามัน พอดีเมื่อวานมันมีปัญหา
ครับผม
ปัญหาเรื่อง ถามว่า100,000มันเยอะไหมมันก็เยอะแต่มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องประเด็นที่ต้องทำให้ ปวดหัวขนาดนี้ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเราก็เลยต้องระบุไปว่า เราจะระบุเลยว่า ถ้าภายใน ถ้าภายใน3 ชั่วโมง แท็กไม่มีการขยับหรือ2 ชั่วโมงก็ได้
ครับ
เราจะดู ว่าแท็กถ้าเกิดว่าแท็กไม่มีการขยับนั่นคือมึงหัวกันละ เข้าใจปะมึงไม่ได้ตามล่ามึงไม่ได้ชนกัน จะตัดแม่งแพ้เลย
อันนี้ดีครับ แบบทุกๆ2 ชั่วโมงบวกทุก3 ชั่วโมงต้องบวกอะไรอย่างเงี้ย ผมเห็นด้วย
ใช่ใช่
คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่านี่นะทุกๆ2-3 ชั่วโมงต้องบวกนะอันนั้นนี่คือถ้าเกิด3 ชั่วโมงบวกนี่คือแม่งได้แค่รอบ2 รอบเองนะ คือหมายถึงว่าสมมติกูระบุ fix ไปเลยทุกๆชั่วโมงกูจะเช็คเลยว่า แท็กมึงขยับไหมไม่ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งแท็กต้องขยับเพราะถ้าเกิดว่ามึงไม่ขยับนั่นคือมึงหัวกัน
ครับ
แล้วกูตัดแม่งแพ้เลยประมาณนั้น คิดว่าไง
ก็ถามว่าได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่าผมแค่คิดว่าถ้าเกิดสมมติบางแก๊งที่แบบว่าเขาคิดว่าเขาได้เปรียบแล้วอะไรเงี้ยเขาแบบไม่ต้องไปล่าเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามมาล่าอะไรเงี้ย
นั่นแหละเนี่ยเป็นช่องว่างที่แม่งโคตรค่อนข้างที่จะ น่ารำคาญใจกูเลยจะบีบเลยว่าพวกมึงต้องวิ่งเป็นเส้นตรงให้ชนกันนะไม่ใช่วิ่งไล่งูกินหาง เข้าใจปะ
แต่บางทีถ้ารู้ว่าเราชนะแล้วมันก็จะเปลืองทรัพยากรมากเลยนะถ้าต้องชนไปเรื่อยๆอ่ะ
ถูกครับ
แต่ทั้งที่รู้ว่าตัวเองชนะอยู่แล้วอ่ะ
มันอยู่ที่วิธีเล่นของจริง
มันจะไปชนทำไม
ว่าจิตใจคนเล่นด้วยแหละครับอันนี้ผมพูดจริงนะอยู่ที่คน
ของทำมามันแพงมากเลยอ่ะ
แล้วภาพคู่แรกที่ผมเล่นมามันนั่นด้วยครับมันภาพคู่แรกเราแม่งตึกเล่นดีไปไง
ให้พูดตรงๆก็คือพวกผมชนะแน่แต่ว่าผมเอาทรัพยากรไปเสียครับนะ
คิดมาช่วยคิดหน่อยคิด
ผมเลยจะเสนอไปอย่างนี้ครับ คือก็ปล่อยให้ตีกันไปนั่นแหละครับจะตีหรือไม่ตีก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วมันก็วัดที่ dog tag อยู่ดี ถ้าเขาน้าหรือว่าเราน้าถูก fix ไปแค่ในเมืองครับผมมองว่า มันหนีอ่ะก็ต้องให้เขาเล่นไปอ่ะก็ต้องตามสไตล์เขาถ้าเขาจะตีผมเอาเหรียญเอาอันเดียวแล้วชนะก็แล้วแต่เขาผม
งั้นเอางี้ คร่าวๆเลยไม่อยากคิดเยอะแล้ว
ครับ
เดี๋ยวอัปเดตทุกๆชั่วโมง dog tag เราจะเช็ค dog tag ว่าเพิ่มลดไหม โอเคไหม แล้วใครจะหนีใครจะเล่นอะไรยังไงเรื่องของแม่ง กูไม่สนกูสนแค่กูจะอัปเดตทุกๆชั่วโมง
ดีครับ
แล้วก็พื้นที่จากเมื่อวานเฟสเมื่อวานกว้างเกินไปกูจะบีบให้แม่งเล็กลง
บีบให้มันเล็กลงแต่ก็ไม่ เขาจะเลือกวิธีเล่นยังไงก็ให้เขาเล่นไป
ใช่
แล้วก็บอสก็แค่บีบแค่เวลาก็พอแล้วครับบีบที่เล่นบีบเวลาเริ่มบีบเวลาจบ คำนี้แล้วทุกอย่างต้องเป็นคำเด็ดขาดของบอสเลยคือจบ มันจะได้ไม่ปวดหัว
แล้วปัญหาคือ เราจะกำหนดพื้นที่ที่ เล่นได้ทุกสภาวะ เราจะไม่เอาใจกลางเมืองแล้วเพราะมันวุ่นวายกับประชาชนคนอื่น คิดว่าพื้นที่ไหนที่กูควรจะวงลงไปช่วยดูหน่อย
ภายในเมืองถูกไหมครับ
พื้นที่
ภายในเมืองถูกไหมครับ
มันคือในเมืองครับผมว่าเพราะว่าโรงพยาบาล
ที่อื่นมันนั่นด้วยครับที่อื่นมันเป็นเนินเป็นอะไรหลายๆอย่างด้วยครับบอสอันนี้ต้องบอกก่อน
ช่วยเลือกหน่อยแรปออกมานี่หน่อยดิ ไอ้แรปอยู่ไหม ไอ้อังมานี่ เดี๋ยวให้เขาเลือกพื้นที่แล้วมึงวงเลย
แล้ววงกลมเดิมไม่ดีเลยครับ
วงกลมเดิมไม่ดีครับผมมันเดือดร้อนประชาชนคนอื่นแล้วก็
แล้วงี้ผมถามเพิ่มนิดนึงครับเรื่อง dog tag ทองนี่จำเป็นต้องอยู่ใน fight ไหมอันนี้ผมถามความเข้าใจ
ตอนเนี้ยคือ เมื่อวานมันมีปัญหา
ครับผม
ก็เลยคิดอยู่ว่า ต้องอยู่ในไฟ
โอเคครับ
ยอมรับกันได้ไหมอ่ะยอมรับกันได้ไหมมันก็ในเมื่อกูปล่อยให้เล่นแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูปล่อยให้มึงเล่นแล้วคือ มันควรจะตามรูปเกมที่มึงจะใช้หัวใช้หางใช้อะไรก็ได้คำออกมาให้มันเจอ dog tag ทองหรือจะไปตามล่ายังไงก็ได้แต่นี่มันเป็นปัญหาขึ้นมาแล้วอ่ะกูเลยคิดอยู่ว่าหรือกูจะบังคับแม่งเลย ว่าต้องอยู่ใน fight
โอเคครับ
บังคับต้องอยู่ใน fight แต่มึงจะหนีเรื่องของมึงแต่มึงต้องอยู่ใน fight ตลอดต้องให้เขาเห็น
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวกูจะให้เขาระบุชื่อมาเลยว่าใครเป็นคนถือ dog tag ทองถ้าไม่เห็นตัวนั่นคือไม่มี dog tag ทอง นี่กูบอกไว้ก่อนนะแล้วบ่าย 2พรุ่งนี้ หรือว่าจะเลื่อนเวลา เดี๋ยวก็จะได้โทรไปคุยกับเบฟต่อยังไง
ว่า
มึง
ควรเวลาเดียวคนจนจบ
3 โมงผมเริ่มเลย
ผมว่ามัน
3 โมงเริ่มเลยครับ
เฟสนะ
เอาตามที่น้ากำหนดมาเลย เอาที่น้ากำหนดเลย
ตั้งแต่ต้น
เฟสหน้าค่อยเปลี่ยนดีกว่านะเฟสนี้ก็เล่นแบบนี้ไปก่อน
ใช่ครับ
มันจะได้ไม่มีอะไรกันด้วยอ่ะ
แต่เรื่อง dog tag ทองแต่เรื่อง dog tag ทองเฉินว่าเป็นอย่างนี้ดีกว่าครับนะวิธีการคิดง่ายๆคือปล่อยให้เขาตีให้เขาจัดการเองเลยจะเอา dog tag ทองไปหลบก็แล้วแต่สุดท้ายมึงแพ้ก็ตกรอบไปแค่นั้นแหละ เพราะผมไม่สนใจอยู่แล้วจะ dog tag ทองผมจะได้หรือไม่ได้ผมสนแค่ว่าถ้าผมชนะคือจบ เขาจะเอา dog tag ทองได้จากผมปุ๊บจะไปหลบเรื่องของเขาแต่ถ้าผม dog tag มากกว่าเขาผมชนะคือจบ
สุดท้ายมันก็นำ
เอางี้
ที่ให้คนละ300นี่
เอางี้แล้วกัน
มีดีป่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวกูจะบอกไปเลยพรุ่งนี้ว่า มึงเอาชื่อคนที่ถือมาให้พวกกูรู้แค่นั้นจบ กูจะได้เช็คง่ายๆด้วยว่าใครแม่งอยู่ในไฟหรือเปล่าจบ
อันนี้เป็นอย่างนี้ก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดเอามานั่งระบุเลยว่าเฮ้ยคนนี้ถือผมว่ามันก็ไม่มันแล้วเพราะกลายเป็นว่าคนเขาจะโฟกัสเอาแต่คนที่ถือ dog tag ทองอย่างเดียว แต่ให้ทีมงานสภารู้อย่างเดียวพอ อันนี้เชิญเห็นด้วยครับ
ไอ้บิลลี่เรียกอะไร
แล้วก็
85
ตอนเนี้ย มึงอยากได้วงเดิมใช่ไหมกูบอกไว้ก็เลยนะว่าจากการบินดูเมื่อวานอะ จากการบินดูเมื่อไฟที่ผ่านมากำหนดวงใหญ่เกินไปนะกูบอกไว้ก่อน
คือใหญ่ใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ
เหมือนงูเหมือนเล่นงูกินหางอ่ะมึงขับไปอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงมันก็ไปหามึงอีกฝั่งนึง ชาตินี้ชาติหน้าก็ไม่มีทางเจอกันเหมือนโกโบริหรอกไอสัตว์
มันก็เหมือนได้ feel ไล่ล่าปะนะอย่างนั้นนะก็ไม่น่าเป็นไรนะ
มัน feel ไล่ล่าแต่มึงแน่ใจนะมึงจะทนเปื่อยได้ในช่วงขณะที่มึงวนไปวนมาอย่างเงี้ย นี่กูดูแล้วกูมาถามพวกแบบที่กูต้องถามพวกมึงก่อนเพราะว่าพวกมึงมันเป็นตัวต้นกำเนิดของความเหี้ยของทั้งโลกเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
กูเลยต้องถามพวกมึงก่อน
ชมเขินเลย
พวกเอาวงเดิม
วงเดิมผมก็ว่าวงเดิมวงเดิม
ผมใช้คำนี้แล้วกันนะถ้าพวกผมยืนกระลาดได้ทั้งวันผมคิดว่าวงแค่นี้มันก็ไม่น่าเป็นปัญหา
เพราะผมตามสืบมาแล้วว่า BC ตอนตีกับโอเวอร์เขาอยู่ในกระดาษเรื่อง
จำวงเดิมใช่ไหม
ครับ
ไอ้อามึงจำวงเดิมได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวมึงประกาศวงลงไป ก็ไม่ต้องขยับแล้วเอาวงนั้น แล้วก็พรุ่งนี้พร้อมกันใช่ไหมพวกมึงอ่ะฮะ
พร้อมครับไม่มีปัญหาครับ
ผมเวลาเดิมได้ครับ
เอาตามพี่น้ากำหนดมาเลยครับ
แต่คือความจริงอ่ะขอเลยนะว่าควรจะเตรียมตัวเดี๋ยวก็ต้องไปบอกอีก3แก๊งที่เหลือด้วยว่าควรจะเตรียมตัวมาก่อนไม่ใช่แบบ โผล่มาเสร็จปุ๊บเฮ้ย คือเรากำหนดเวลามาแล้วตามใจทุกคนไม่ได้อ่ะว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเริ่มควรจะต้องเริ่มบ่ายสามเสร็จปุ๊บให้มึงไปคุยกันเองว่าแบบ จะเริ่มอย่างนี้อย่างนี้เสร็จปุ๊บพอตกลงกันเสร็จปุ๊บคนแม่งมาไม่ครบแม่งมีปัญหาทันที
ผมว่าสุดท้ายมันก็
เป็นอันนี้ก่อนนะ
มีมาตรการป่ะครับ
คือเป็นอย่างนี้ครับที่อย่างเงี้ยคือน้ากำหนดมาแล้วผมว่าดีแล้วตามนั้นคือไม่พร้อมก็คนมึงก็ลดไปตามนั้นมึงไม่พร้อมเองอ่ะ
ไม่พร้อมก็โดนขวดไปแล้ว
ผมก็คิดอยู่ว่าถ้าสมมติไอ้บางไม่ว่างก็ไม่เป็นไรก็สู้16ก็สู้ ถือว่าผมไม่พร้อมเองแค่นั้นแหละผมว่าง่ายสุดน้ำมานั่งรอให้คนนู้นโอเคคนนี้โอเคมันก็ขึ้นเป็นคลื่นอ่ะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงมันไม่มีตรงกลางครับ
โอเคฝั่งมันก็ไม่โอเค
ใช่ครับน้ากำหนดมาเลยสภากำหนดมาเท่านี้มึงพร้อมก็พร้อมไม่พร้อมเรื่องมึงมึงก็ต้องเล่น
บ่ายสาม ถึง ยังไงอ่ะ
เวลาเดิมเลยนะเวลาเดิมตั้งแต่ต้นเฟสแต่ต้นเฟสเล่นก็ตีแบบนั้นไปเลยครับ
ของพวกมึงเสี้ยนใช่ไหม
ตีสาม
ใช่เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นกับ
มันไม่ได้ไม่ต้องเป็นขี้ปากเลยครับ
เป็นคำพูดของแก๊งอื่นอย่าหาว่าเปลี่ยนมาพวกผมอีก
ไม่กูมาถามคือ
ผมใช้คำนี้ครับว่าตอนที่ผมตีถึงเที่ยงคืนเพราะว่าเราตกลงกันเองครับกับคาเมลอน
แล้วก็ไม่มีแล้วนะคือตอนนี้กูเป็นคนระบุไม่มึงฟังก่อนกูเป็นคนระบุแล้วไม่ให้เจรจาอะไรระหว่างแก๊งแล้วปัญหาปวดหัวโอเคนะ
ได้ครับ
หวังว่ายอมรับกันได้นะครับ
ผม
ไม่มีปัญหาครับอันนั้นนะ
กูเหลือเชื่อ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ บ่ายสองประชุม
ครับผม
แล้วก็กดทุกอย่าง ก็น่าจะเหมือนเดิมแต่ขออย่างเดียวเลยว่า หนีหนีได้แต่อย่าแอบอยู่กับที่นะ
รู้เรื่องครับ
คือเราจะระบุลงไปพรุ่งนี้มีเพิ่มข้อเดียวเลย อย่าอยู่กับที่ ต้องเคลื่อนที่ จะพักกินข้าวจะพักกินเยี่ยวอะไรก็ นั่งคุกเข่าไป
รู้เรื่องครับ
โอเคนะ ตามนี้โอเคนะ
แบบว่ามีกำหนดเวลาว่าอยู่กับที่ได้กี่นาที
ไม่มีกำหนดกูก็บอกแล้วไงว่าให้เคลื่อนที่
กำหนดไม่ได้หรอกเพราะว่าสุดท้ายเราจะมาเช็คไงว่าพี่ถ้าพี่บอกว่า
ไงอ่ะ
พี่เพิ่งยืนก็จบ เช็คไม่ได้หรอกครับทำไม่ได้หรอกผมว่าสุดท้ายแล้วก็นั่นแหละความ fair play
พวกผมจะไม่อยู่กับที่นะนอกจากจะนอนแค่โรงพยาบาลเท่านั้น ไม่เคยไม่กล้าก้มหน้าให้ใคร
มึงจะพูดปลุกใจเพื่อเฮียเลยเนี่ย
ไม่มึงจะตะโกนใส่กูทำเฮียอะไรเนี่ยกูอยากรู้
ปลุกใจแก๊ง
เอาตามนี้แล้วมึงไม่อยู่ไม่ใช่เหรอมึงพูดแล้วปลุกใจทำไมอ่ะ
เฮ้ยผมเปลี่ยนเวลาแล้วบ่าย 3ถึง 3 ทุ่ม
อยู่ครับอยู่เพราะเห็นหน้าโพสก็เลยคุยกันว่าเอาไงดีก็เลยคุยว่าเอยบังบอกว่ามันเคลียร์เวลาได้ก็เลยบอกเอางั้นก็ลุยแม่งไปเลยจบ
งั้นก็เอาไปตามนี้แล้วกันเพราะว่ากู ต่อจากนี้กูจะไม่เสียเวลามาปวดหัวกับเรื่องอะไรละ เอาเป็นว่ากูเห็นอะไรกูก็ฟันคอลงไปเลยแล้วกันว่าต้องเล่นแบบไหน
ครับกี่โมงครับ
บ่าย 3 ตี 3ครับไหวไหม ไม่ไหวก็อย่าลืมนะ M100 เยตเลดเอามาหมดนะขอโชคดีแล้วกันนะ ไม่บอกก็ต้องไหวแล้วถือว่าช่วยๆกันเราแบบเราอย่าคิดว่าอันเนี้ย มันเป็นการเอาชนะกันเลยนะ
ครับผม
คิดซะว่า ช่วยๆกันพี่น้องช่วยกันคิด
ครับ
มันจะได้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นอีกเยอะขอให้โชคดีโชคดีโชคดีขอบคุณมาก
นะครับแล้วก็ painkiller ที่สั่งไว้500ขวดนี่จะได้พรุ่งนี้ทันไหมเอ่ย
แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ
ครับ
500ขวดเอาชัวร์นะ
เอาชัวร์ครับผมจะโอนตอนนี้เลยครับ
รอบที่แล้วที่โปรโมชั่นมึงจองไว้200ขวดถูกต้องไหม
รอบที่แล้วจองไว้400เลยนะครับที่บอกไว้อะ
เดี๋ยว200
จองหรือสี่ผมบอกมีบอกอ่างไว้ว่าผมบอก400เลยนะ
ได้ไม่
ใช่ครับ ผมบอกสี่
อย่าเพิ่ง ล่าสุดที่คุยเนี่ยที่คุณถามว่าชัวร์ไหม มึงเป็นคนพูดเองเลยว่า200ขวด
ไม่ผมพูดอย่างนี้ผมจำได้ผมบอกว่า400ผมว่าเดี๋ยวผมอาจจะเอาเพิ่มอีก
เมียผมก็บอก400
เพิ่งโทรมา
ไอ้แล้วยืนยันไหมว่า400
ใช่ครับแต่ตอนนี้เราบอกเลยว่า
คุยกับแรปใช่ไหม
ใช่ครับคือคุยตอนที่สภาอยู่ผมไม่แน่ใจ
แต่ตอนนี้แรปจะแจ้งให้ทราบว่าด้วยสภาพแปรปรวนของอากาศที่แรปปลูกไว้เมื่อกี้หายไปหมดเลยต้องรอนายกเอามาให้ก่อนแต่ไม่รู้เมื่อไหร่แล้วก็จะเช็คยังไงก็ไม่รู้ นะหนูเศร้า
คาดว่าทันพรุ่งนี้ไหมครับหรือทันคืนนี้ไหมครับ
น่าจะไม่
ทันไหมหรือ อาจถ้าได้อย่างต่ำอาจจะได้แค่300ครับ
เฮ้ยอะไรต้องแบ่งฝั่งนู้นด้วย
นั่นไงเนี่ยที่แบ่งไว้แล้วไง ต้องได้
ไม่มึงก็เดี๋ยวก็ต้องไปคุยกับนายกก่อนเพราะว่ามันเกี่ยวกับผลผลิตเราจะ ซวยเพราะเรื่องนี้ไม่ได้
ใช่หนูเรื่องนี้หนูพยายามขอคืนอะไรก็บอกเขายังไม่ว่าง
เนี่ยตอนนี้มีกี่ขวดไปแล้วไปดูหน่อยให้อังไปดูดิอัง
200กว่าขวด
200กว่าขวดเอง ยอดตอนนี้900เลยป่ะครับใช่ไหม
ยอดจอง700
คิวใครคิวแรก ที่เขาจองมาก่อน
ดูไว้ก่อนครับ
ดูไว้ก่อน
ดูไว้400แต่เพิ่งเพิ่ม100
ใช่ผมเพิ่งเพิ่ม100จองมาแล้วแน่ๆ400
แล้วก็ BC ด้วย
อีก15 นาทีแข่งรถ
ผมเอาหมดแค่นั้นอ่ะ ผมเหมาหมด
เหมาหมด
เหมาเจอตู้
คุยเรื่องทองเหรอสรุปชื่อทองเหรอ
เราเรื่องไปเรื่อย
ก็เอาเป็นว่ามึง500ขวด
ครับ
500ขวดอ่ะมันวันนี้ได้แต่เดี๋ยวต้องไปคุยกับนายกก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเริ่มปลูกใหม่กูตายแน่
โอเคครับได้ครับ
ไปเถอะโชคดี
โอเคได้ครับนะขอบคุณครับ
พี่เฉินครับ
เฮ้ยว่าไง
เรื่องเคลียร์ของขอเป็นหลังแข่งรถได้ไหม
ได้
เพราะว่ามันจะถึงเวลาแล้วใช่เพราะว่าต้องจะจัดให้มันเสร็จไปก่อน
ครับนะ
ไม่นาน
เดี๋ยวมึงว่างมึงมาคุยกับกูหน่อย
ได้ครับ
กูลืมวิธีการเล่นแบบ เดิมๆไปหน่อยนึงเดี๋ยวขอคำปรึกษาหน่อย
ได้ครับ
แล้วก็ช่วงนี้ขอร้องช่วยกันหน่อยนะ เดี๋ยวจะไปนอนต่อแล้วเบอร์
ครับ
โชคดีพรุ่งนี้เจอกัน
ได้ครับนะโอเคครับ
อาจู
คุยได้เลย
ดูทางมายัง
หรือนอกเมืองครับ
เดี๋ยวไว้วันอื่นค่อยคุย
เอาดีครับ
ค่อยคุย
ไป4:30ไม่เลื่อน
เฮ้ย
4:30ไม่เลื่อน
แก๊งเราไปตู้ก่อนนะเอาบางคนอ่ะคนที่ต้องไปแข่งรถไปแข่งเลย
สู้
คนที่ต้องไปแข่งรถไปแข่งเลยเดี๋ยวที่เหลือไปตู้ ไปตู้พี่ขอเคลียร์เงินแก๊งก่อน เฮ้ยตู้นะเคลียร์เงินแก๊งก่อนรู้เรื่องที่เหลือไปตู้นะเจอกันที่ตู้นะ
แบงค์มีรถป่ะแบงค์
ใครสะดวกไปตู้เลย
มาเฮียเรียกอะไร
เลข82
เช่นกัน
163
ผมก็ชม
โอเค
พี่บอกว่า เองกับไอ้จูไปช่วยงานแข่งรถแล้วพี่รอ standby ตรงนี้
โทนี่ บอกทุกคน ชม แล้วปีเตอร์ติดไว้โอเคคราวนี้เป็น2ต่อ
ใช่
รถพี่ชัยนะ ปีเตอร์ของเรา2รอบนะวันนี้ด้วยนะ
พี่จ่ายเลยพี่จ่ายเลยจ่ายเลย
โอเคมา ปูนด้วยนะ82
เชิญเดี๋ยวผมไปด้วยครับ
ไปดิปูน20นะ
ปูนเดี๋ยวเอาให้ที่ตัวพี่
โอเคได้รู้เรื่อง
นะครับ
ไปแข่งรถก่อนไปตอนเนี้ยเฮ้ยน้องสู้ๆเต็มที่
ครับพี่ไม่
เดี๋ยวพี่ตามไป
เจอกัน
พี่ตามไป เกียร์จะกดตังค์ก่อนไหมหรือเงินแดง
เงินแดงครับ
โอเค
ผมอยู่ไม่นานนะครับพี่
รู้เรื่องพักผ่อนพรุ่งนี้เอาให้ตัวเองฟิตๆพร้อมๆหน่อย เพราะพรุ่งนี้แต่ตั้งแต่บ่ายอ่ะ น่าจะเหนื่อย
เมื่อคืนผม ทำงานถึงเที่ยงอ่ะ
ก็เอาให้มันเป็นเวลาดิ
คืนนะฮะ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.